ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเอาเพื่อนคลิปนี้มาดู <coughs> สูตรมาครบ2ตัวบนนั้นเพื่อนนะมาครบ2ตัวถึง3ตัว แต่ก็2ตัวนี้ที่ผ่านมาไม่เคยขาดแต่3ตัวนี่หลักร้อยบางทีก็มาบางทีก็ไม่มารู้สึกว่าไม่มาอยู่2-3งวดนี่แหละเพื่อนหลักร้อย ดูงวดต่อไปนี่ จะมีหลักร้อยเข้ามาไหมเพื่อน อันนี้เป็นสูตรใหม่นั้นเพื่อนนะสูตรใหม่เพิ่งเขียนเสร็จ แล้วก็ส่งให้สมาชิกไปถ่ายส่งให้สมาชิกไปแล้ว ผมก็เลยมา ส่งให้มาถ่ายให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่ง เพื่อนในกลุ่มเราก็ดู ต่อไปนั้นเพื่อนนะเพราะว่าถ่ายรูปส่งให้เพื่อนไปไม่อธิบาย มีแต่ส่งว่าเลขมาครบ2ตัว บนเท่านั้น แล้วก็เพื่อนก็ถ้าดูคลิปนี้ก็ ฟังอธิบายไปด้วยกันนั้นเพื่อนนะ ก่อนเข้าดูแนวทางของเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทาง เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ <coughs> เดี๋ยวปรับขึ้นมาก่อนเพื่อนสูตรเดียว แล้วค่อยไปดู ผมจับ คู่ให้ตามสูตรนั้นเพื่อนนะจับคู่ให้ตามสูตร จับคู่ให้ตามสูตรมันจะเป็นยังไง ผมว่าจะให้ดูตำแหน่ง ข้างหน้าข้างบนนั่นเพื่อน เดี๋ยวค่อยบอกนั่นเพื่อนนะให้มันทั้งวันนี้เข้านั้นเพื่อนนะ แต่ ตำแหน่ง ที่ผมทำ เป็น7เป็น4 4เป็น6 6เป็น0เป็น4 4บวก6ได้0นี่คือตำแหน่งบวกนั่นเพื่อนนะเดี๋ยวถ้างวดนี้เข้าเพื่อนค่อย ดูตำแหน่งไปนั้นเพื่อนนะที่ผ่านมาเขาเข้านั้นเพื่อนนะ ปากกา มือไปโดนมือไปโดน ติดไหมปากกาแท่งนี้ติดอยู่ เดี๋ยวนานพอนะ มือไปโดนขากล้องมากิน หาปากกา ปรับขึ้นมาให้มันเต็มเลยเพื่อนเพราะว่ามันพื้นที่มันเหลืออยากให้ตัวใหญ่ๆเอาไว้รุ่น ให้วัยรุ่นดู คนแก่ไม่เท่าไหร่หรอกวัยรุ่นนั่นแหละ พอดีเต็มจอพอดีเลยเนี่ย งวดแรกอยู่ข้างบน <coughs> งวดแรกออก116นั่นเพื่อนนะ ออก116หลักสิบ หลักหน่วย มาครบ2ตัวบน มาหลักร้อยด้วย เดี๋ยวผมจะวงหลักร้อยไปนานเพื่อนนะ วงหลักร้อยเข้าไปเข้าที่งวด เดี๋ยวจะมองไม่เห็น งวดถัดมานั้นเพื่อนนะเข้า2ตัวบนแล้วเข้า3ตัวบนแล้ว วันนี้ก็ได้3ตัวบนมีหลักร้อยด้วย105หลักหน่วย หลักสิบ อยู่ด้วยกัน มาดูงวดถัดมา มาหลักร้อยอีก หลักร้อยเข้า5หลักสิบ9 3งวดถัดมา เข้า งวดถัดมา หลักร้อยมา หลักสิบมา หลักหน่วยมา หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อยเลข5เข้า ใบคำเตือนลมจะพัด มางวดถัดมานั้นพะนะ งวดถัดมา เลข5มา เลข0มาเลข3มา หลักร้อยมา ต่อไป หลักสิบ หลักหน่วย ผมเอาตำแหน่ง เด่น10หน่วยนะทำนั้นพะนะเอาตำแหน่งเด่น10หน่วยทำ เข้า2ตัวบนถึง3ตัว แต่3ตัวเข้าไม่หมดทุกงวดนั้นเพื่อนนะแต่10หน่วยที่ผ่านมาเข้าหมดทุกงวด มางวดนี้เลข3มา เลข3มา10 6มาหน่วย ครบ3ตัวบน3ตัวนี่ไม่หมดทุกงวดนั้นเพื่อนนะมางวดนี้หลักร้อยเห็นแล้ว หลักร้อยเลข0ต่อไป10หน่วย10หน่วย ครบ2ตัวถึง3ตัวนั้นเพื่อนนะ ที่ผ่านมาใน ครบ3ตัวบน จะลองดูงวดต่อไปงวดต่อไปนี่ก็ครบเนี่ยเพื่อนเนี่ยงวดที่ผมถูก2ตัวบนเม็ดเดียวเนี่ยเพื่อนนี่ ผมจำได้นี่ ผมได้2ตัวบนชุดเดียวตรงๆนั้นเพื่อนนะตรงหลัก ไม่ใช่ตัวโต๊ดนั่นเพื่อนนะงวดนั้น ถ้าผมหาเลขเด่นได้เด่น10หน่วยได้ ของผมโดยมากจะเข้าตรงนั้นเพื่อนนะ เพราะว่าผมทำแต้ม110 100หน่วยจับ ถ้าหาเด่นๆได้นั้นเพื่อนนะหาเด่น10หน่วยได้ตรงๆนั้นเพื่อนนะ <coughs> หลัก10หลักหน่วยครบ3ตัวบน มางวดถัดมา งวดถัดมาเลข6นี่ก็ครบ3นั้นเพื่อนนะ ครบ3วงเลขหลักร้อยก่อน ครบ3หลัก10หลักหน่วยหลักร้อยอยู่ด้วยกัน มางวดถัดมาก็ต้องครบ3อีกเลขเบิ้ลเลขหามนี่ หลักร้อยเข้า หลักสิบเป็นหลักร้อยหลักหน่วย เข้า มางวดถัดมานี่ก็ครบ3นั้นพอนะ เลข6มา เลข6มา6มา10หน่วย หน่วยมา5มันจะติ๊กเข้า ถูกมา งวดนี้ก็ถูกมา เลข5เลข2ตัวมาครบ3ตัวบนนั้นป่ะนะ มา งวดถัดมานั้นป่ะนะ งวดถัดมาเลข2มี เลข6มีหลักร้อยไม่เข้า เข้า2ตัวนั้นเพื่อนนะ เข้า2ตัว มาไม่ครบ ไม่ครบเพราะว่า2ตัวผมบอกว่า2สูตรนี้ครบ2ตัวถึง3ตัวนั้นเพื่อนนะ มางวดถัดมา4 4ครบ3 <coughs> ครบ3พลาดหลักร้อยไป1งวดนี่หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย งวดที่ผ่านมา งวดนี้ครบ3หลักร้อยเข้าไปแล้ว2 2 2 1ลองดูงวดนี้นั้นเพื่อนนะ ที่ผมเขียนเอาดินสอเขียนข้างล่างเนี่ยเพื่อนนี่ส่งให้สมาชิกไปเมื่อกี้นี่สูตรมาครบ2ตัวบน14งวด เขียนสูตรเสร็จก็ส่งให้สมาชิกไป ไม่รู้จะเข้าไม่เข้านั้นเพื่อนนะงวดต่อไป ที่ผ่านมาเขาเข้า2ตัวมีผิดหลักร้อยงวดเดียวที่ไม่มานอกนั้นเข้า3ตัวนั้นเพื่อนนะ2งวดนี้ก็มาแต่งวดนี้เพื่อนว่าหลักร้อยจะอยู่นี่ไหม ถ้าหลักร้อยไม่อยู่นี่ก็คงหลักร้อยคงไม่มานั้นเพื่อนนะถ้าหลักร้อยอยู่นี่หลักร้อยก็คงมา มีอยู่แค่นั้นสูตรหวยผมนั้นเพื่อนนะ ถ้าหลักร้อยอยู่นี่ ก็คงมา ถ้าหลักร้อยไม่อยู่ก็คง ครบ10ครบหน่วยถ้าสูตรเขาเดินต่อ10หน่วยนั้นเพื่อนนะ ว่าสูตรเขาเดิน10หน่วย สูตรนี้ผมเอาตำแหน่ง10หน่วยทำ บางงวดมันครบ3ตะบน มีงวดเดียวที่ไม่ครบนั้นเพื่อนนะ ถ้าบวกตรงนี้ไปก็จะครบ บวกตรงนี้ไปก็จะเป็นเลข9บวกตรงนี้ไป จะเป็นเลข3 <coughs> งวดนี้ครบ3ตัวบนเพื่อนชอบชุดไหนเอาไปนั่นเพื่อนนะ ผมจับชุดให้ จะลงไปหน่อยนึงเพราะว่ามัน ลงไม่น้อยแล้วลงเยอะอยู่ เลขที่ได้เมื่อกี้เลข9เลข0เลข1เลข2เลข5เลข6เลข8เลข8นั้นเพื่อนนะตอนแรกผมเขียนเลข9มันเป็นเลข8เขียนผิด เลข9อยู่ข้างหน้าแล้ว จริงๆต้องเอาเลข9มาใส่ที่นี่ก็นับแต้มไปนี่มันได้เขียนสูตรอย่างนี้แล้วก็เลยเอาตามนี้เพื่อน เอาตามสูตร ถ้าเอา8มาใส่นี่ก็จะนับแต้มไปเหมือนกัน สูตรมันมาอย่างนี้เริ่มมาจากนี้ ได้1ชุด2ชุด3ชุด4ชุด5ชุด6ชุด6 2 2 6 3 18 19 20 21ชุดนั้นเพื่อนนะ ทั้งหมด21ชุด อันนี้คือไม่ตัดแต้มนั้นเพื่อนนะบางคนชอบแต้มบางคนไม่ชอบแต้ม แต่แต้มงวดนี้ผมได้แต้ม2ตัวบนแต้มเดียว ถ้าแต้ม2ตัวบนผมอยู่นี่แต้มเดียวงวดนี้ ถ้าเอาตามแต้มอีกนั้นเพื่อนนะ จะมี2ชุด แต่นี่บางคนบอกว่าไม่เอาแต้มก็มี ทำไมแต้มก็เอานั้นเพื่อนนะเลือกเอาเลขเด่น เด่น10หน่วยเพื่อนมีอะไรก็เอาไป เด่น10หน่วยมีอะไร หลักสิบเราถ่ายไปเพื่อนไปมีอะไรบ้างที่ไม่เคยผิดปีนี้ทั้งปี ผมเอาหลักสิบให้เพื่อนไปมีอะไรมีหลักหน่วยมีอะไร เอาลองมาจับนี่มันเข้าไหมถ้าไม่เข้ามันเป็นตัวโต๊ดหรือเป็น สลับหลักกันไหมเพื่อนก็ไปดูเอาคือสูตรมาครบเนี่ยมันบางทีมันไม่ปักหลักนั้นเพื่อนนะ ที่จับนี่จับตามตัวเลข ขึ้นหน้าด้วยเลข9 9 0 9 1 9 2 9 5 9 6 9 8ต่อมาก็ มา0 1 0 2อะไรไปตามนี้นั่นเพื่อนนะนี่คือเขียนตามตัวเลขนั่นเพื่อนนะ อ่ะ ดูหลักสิบหลักหน่วยใส่อีกทีนึงนั่นเพื่อนนะ ว่า มันจะเป็นไปตามนี้ไหมอ่ะ ท้ายสุดท้ายก็ที่ผ่านมานี่ก็เข้ามา10กว่างวดนั้นเพื่อนนะ ตามที่ผมเขียนให้สมาชิกไปเข้ามาเท่าไหร่14งวดติดนั่นเพื่อนนะ เข้า2ตัวบนมา14งวดติด แต่เข้า3ตัวบนพลาดหลักร้อยไปงวดเดียว งวดนี้จะมีหลักร้อยสักตัวไหม ถ้าไม่มีก็แสดงว่าไม่มา อาจจะมี10หน่วยอาจจะเป็นไปได้ ไม่แน่นอนนั่นเพื่อนนะ ไม่ว่าไอ้สูตรจะเข้าคงก็พันไม่เหมือนบางช่องเขา ฟันธงตรงนั้นฟันธงตรงนี้ สูตรนี้ไม่เคยมาตรงนี้สูตรนี้จะไม่มาเลขตัวนี้ อันนี้ผมพูดตามความจริงนั่นเพื่อนนะ1 2 3 4 5 6 6 3 18 19 20 21ชุด21ชุด บนอย่างเดียว21ชุดบนอย่างเดียว ตอนผมประมูลงานอยู่ผู้จัดการสาขาเขาไปซื้อมา รวมหุ้นกันซื้อมาทั้งบนทั้งล่าง20กว่าชุดประมาณนี้แหละเพื่อนทั้งบนทั้งล่าง จะซื้อมาหลายตังค์ตามที่ผมเห็น ผมพูดความจริงอ่ะ ลองดูนั่นเพื่อนนะ ท้ายสุดท้ายก็ให้เพื่อนโชคดีทุกคน ไม่เจ็บไม่จนนั่นเพื่อนนะรวยๆกันทุกคนครับสวัสดีครับ